ขอ
โอ้
โอ้
ใส่ไหนพอเถอะเนาะ
โอ้ตุนมากแบบนี้ น้องสมงง ตีแล้วตีผู้ละครั้งเออเออ
โอ้ยสิเล่นหยังก็ห่วงสวยเนาะก็จะสิแอบเฮ็ดหยังดอก
เออ ทั้งแอบทั้งเหล่นนี่เดี๋ยวนี้
ปวดท่า
ท่าเพิ่นน่ะ
มากหลายท่า
ยังน้องส้ม นี่ล่ะยังได้ของเล่นนะอีพ่อหวะ โอ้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 ย
เกี่ยวหับบ่ทัน
พ่อเพิ่นกะซ่า
เกี่ยวหับบ่ทัน
ลูกก็อยากได้
เกี่ยวหับบ่ทันแหม
โอ้ยอยากได้หลายขอก่อน
ขอก่อนครับขอก่อนครับ ขอก่อน ทุจ่ากันเร็ว ทุจ่ากันเร็ว
<laughs> คือจากก่อนแล้วลูก
ทุจ่ากันเร็ว ทุจ่าก่อน
ขอ
โอ้
โอ้
ใส่ไหนพอเถอะเนาะโอ้ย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 
ใช้มาบ้างไหมกลางพี่
เอาเด้อ
กลางพี่
หนึ่ง หมูตุ๋น
มาเล่นน้ำใหญ่ดูลูกเร็ว
หนึ่ง
หมูตุนก็ได้
สองสาม
วาง คือจะอะไรของเล่นนะวันนี้
เน้นสิลูกเน้นสิ
เดี๋ยวหมูตุนจัดการเองหมูตุนมากจังสิ
แน่แน่
นานว่าแล้วว่า หมูตุนมากแบบนี้เอ้าเล่นน้ำกันนะลูกแบ่งกันเล่นเด้อ แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น เดี๋ยวหมูตุนขับไปจังหน่อย หมูตุนมากแบบนี้ น้องสมงง มันคือมันหล่มวะ
ดูลงมา
จับแม่น้องสมจับแม่จับน้ำหนองแม่แล้ว จับเร็วลูก
อันนั้นก็เศร้าชูไว้
หมูตุนแต่นัดคักแล้ว
เศร้าถือบ่ เศร้าถือบ่ถือ
ขาบมาถึก แต่กาหมูตุนจีมาขาบของจ้ะ
คือเป็นจังซี่วะ
พอจีมาขาบของ
นี่เด้เขาเล่นจังซี่นะลูก
ตีแล้วตีผู้ละครั้งเออเออ
โอ้ยสิเล่นหยังก็ห่วงสวยเนาะก็จะสิแอบเฮ็ดหยังดอก
เออ ทั้งแอบทั้งเล่นนี่เดี๋ยวนี้ผู้สาวคนสวยของเฮา เพิ่นน่ะหนาเพิ่น
สายแอบเนาะ
ใช้แอปสาวสวยตัวนี้น้องส้มอีหล่าดีใจบ่ได้ของเล่นใหม่ดีใจบ่ ใช้แมวหนาดูยิ้มเลยยิ้มเร็ว ยิ้มเลยยิ้มเร็ว
เหยียบอีพ่อหักว่าท่านติ
<laughs> อยากได้แห้ง
เหยียบบ่ เหยียบลน
กำลังประกอบของเล่นอยู่จ้าพ่อเพิ่น ผู้ลูกสาวเพิ่นมันใจฮ้อนอยากได้แห้งโดดปั๊บ เกียร์มันตก <laughs> หมูตุนเล่นเบิดขึ้นแล้วบัดนี้
ได้นอนโอ้
เอ๊ะ
Okay. Yeah.
เอาหมูตุน เอ้า
อืม
คือเป็นแนวนั้นวะ
เบิ่งใหญ่เพิ่นนั่งงงบัดนี้
ยายเพิ่นก็งงแอบอยู่ แอบสวยอยู่ อุ้ยดีใจได้ได้ของเล่น
ไปลูกเอาไป
ขาดได้บ่
เอาไป
ให้น้องเล่นตัวเพิ่นสิเสียใจให้น้องเล่น เอ้าน้องเพิ่นก็ไปกินแล้วบัดนี้ <laughs>
อืมอืม ส่วนทา
ถ้าเพิ่นน่ะ
มากหลายทานี่เพื่อน โอ้ย งวยแล้วมันซะเนาะ
นางสมเยอะอย่างข้อกันไรลูกมันสิเก็บข้อ เฮ็ดจังไดก็บ่คักเนาะผู้สาวนี่ก็ได้
นะ
เอ๊ะ
ทานี่โอ้ยอ่อนซ้อทาอะไรเด้
พุ่นจ้าผู้นึงกินข้าวอยู่พุ่นกินอาหารอยู่พุ่น
เมืองทากินรถ
ถ้ากินก็เป็นเสียจ้าน้องหมูตุน
ทากินก็กินขาดแล้ว
ให้นั่งกินยืนกินเพิ่นก็บ่กินเพิ่นสิกินจังซั่น
อันนั้นเป็นสเต็ป
เอามาเอาแล้วลูกมาเอา แม่จับแน่อีแม่จับแน่จับได้บ่นี่น้องส้ม จับได้บ่นี่จับได้บ่นี่เอาจับได้บ่นี่เอาห่วงหยังล่ะ ฮะ
ได้ยินเสียงหยังเห็นหยัง
เป็นหยังล่ะทางนอกเสียงหยังบุ
หูดีดีดี นี่พ่อไปไว้ได้หนิบ่เลย
อีพอไว้เด้อบัดเด้อ เดี๋ยวหมูตุนก็เล่นป้องแป้งป้องแป้งเบิดคืนละคืนนี้ หมูตุนมักเล่น เล่นซั่นติ
อืม เป็นจังซี่เลยเป็นไข่อันนี้จะเป็นอิหยังเป็นไข่ลมลุกบ่
เอา
ไข่ลมลุกมันนะ
หมุนไป หมุนให้หมูตุนเล่นดู
อ๋อ
สมนี่เสียงหยังห่วงหยังบ้วน เติมพลังแล้วมันบ่จัดการเลย
โอ้ยืนใส่เลย ของแป้งของแป้งอยู่นี่เราวันนี้เบิดเพื่อนน่ะ